พักกันก่อนครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
สักครู่ค่ะ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี บริษัท Ultra V Medical Aesthetic ประเทศไทยจำกัด ร่วมกับรามาเดอร์มาโทโลจีจัดงานประชุมวิชาการเชิงปฏิบัติการ นำเทรนด์ใหม่ที่ผสมผสานนวัตกรรมด้านความงาม สู่แพทย์ความงามทั่วประเทศ ในหัวข้อ The New Era of Aesthetic Integration ULTRACOL and Hya Filler เพื่อพัฒนาทักษะแพทย์ทั้งเชิงทฤษฎีและปฏิบัติด้วยเทคนิค ULTRACOL และ Hya Filler งานประชุมวิชาการนี้เน้นเรื่องการให้ความรู้เชิงลึกเกี่ยวกับ anatomy บนใบหน้า รวมไปถึงการใช้ผลิตภัณฑ์ วิธีการควบคุมความปลอดภัย
ต้องบอกว่าเราเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะคะ ในกลุ่มของ BioStimulator ค่ะ แต่ของเราจะเป็นตัวใหม่ที่เป็น Multiphasic เราใช้เทคโนโลยี R Square เทคโนโลยีเป็น Patent ก็คือจดสิทธิบัตรเฉพาะของบริษัท Ultra V เลย
อันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเป็นแพทย์เนี่ยต้องเป็นแพทย์ที่อย่างน้อยก็ต้องมีไปประกอบวิชาชีพเวชกรรม ส่วนของผลิตภัณฑ์คุณเจี๊ยบมีแนะนำยังไงไหมครับ
ก็เช็ค QR code ค่ะอาจารย์
ครับ
ฉลากภาษาไทย ผู้นำเข้าฮาโลแกรมที่ข้างกล่องค่ะ